ไปดูเขาขายอะไรกันทุกคน เราเข้าไปดูกันทุกคน ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ขายอะไรครับเนี่ยโอ้ขนมจากทุกคน
จากค่ะ
ว้าวขนมจากขายยังไงครับเนี่ย
มัดละ20 3 มัด50ค่ะ
อ๋อละ20มาละ50แล้วฝั่งนู้นขายอะไรครับเนี่ยขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
โหนี่อะไรครับข้าวหลาม
ข้าวหลาม
อันนี้ผักอะไรอ่ะ
อันนั้นใบเหลียงค่ะ
ใบเหลียงส้มโอ
ส้มโอสละ
สละโอ้มีหลายอย่างนะทุกคน
ค่ะ
ว้าวเดี๋ยวผม มาที่นี่ก็ต้องซื้อขนมจากกันนะครับ
ค่ะ
ที่นี่เขาเรียกชุมชนอะไรครับ
นากระตามค่ะ
นากระตาม
ค่ะ
อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรทุกคนครับ
อำเภอท่าแซะ ตรงนี้ เขาเรียกว่าบ้านนาในไร่ค่ะ
อ๋อครับผมครับนี่เดี๋ยวผม เอาขนมจากนี่ครับบอกขายเท่าไหร่นะ
มัดละ20 3 มัด50ค่ะ
เอา100เลยครับ
เอาเลยหนึ่งนะคะ
เอา 100นะครับผม นี่ย่าง
ไหนคะเนี่ย
กันสดๆร้อนๆเลยทุกคน ดูนะครับ
ค่ะ
<laughs> ว้าวนี่ทุกคน
ช่องไหนนะคะ
ใครผ่านมาแวะมาอุดหนุน ป้าเขาได้นะครับอยู่ริมถนนเลยทุกคนนี่
ได้เลยค่ะ
ถนนอะไรไม่รู้เมื่อกี้ลืมแล้ว
ถนนตัดใหม่ทางลัดเข้าเมืองค่ะ
ถนนตัดใหม่เข้าเมืองชุมพรนะทุกคน
ค่ะร้านสุดท้ายเลยค่ะ
โอเคครับ ป้าไม่แถมให้บ้างเหรอ <laughs> ขอแถมนี่
นี่ค่ะแถมค่ะ
อ๋อโอเคนี่ป้าแถม <laughs> โอเคขอบคุณมากครับนี่ขนมจากนะครับทุกคน
ทานเลยค่ะ ค่ะ
ขนมจากชุมพรนะทุกคน
ค่ะ
มาที่ต้องขนมจากนะครับทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
100ค่ะ
100 บาททุกคน
มาทีต้องแวะเลยนะคะเอาขนมอมรินทร์เหรอลูก
ครับมาต้องแวะ ครับ YouTube ครับ
อ๋อ
โอเค100 บาททุกคนเดี๋ยวผมจ่ายเงินก่อนครับ เดี๋ยวหาเงินก่อน โอเค100 บาทครับเนี่ย100นะครับครับผมครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปก่อนก็ไปก่อนครับ
โอกาสหน้าแวะใหม่นะคะ
ครับผมครับไปก่อนครับสวัสดีครับครับ